สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะคะ ตอนนี้แดดข้างนอกจ้าเลยนะคะ แล้วแววน้อยนะคะ ก็นั่งอยู่ตรงที่ขายของนะคะ ที่บ้านอยุธยาค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ แววน้อยจะพาทุกคนไปทำกับข้าวที่อร่อยๆนะคะ อยากชิมไหมคะว่าเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวแววน้อยจะพาทุกคนไปทำพร้อมกันกับแววน้อยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวแววน้อยจะพาทุกคนน่ะไปดูตรงหน้าบ้านก่อนนะคะ ว่าหน้าบ้านของแววน้อยเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แววน้อยเปลี่ยนหลังคาใหม่นะคะ แจ่มมากทุกคน นี่จะเป็นหน้าหูแดดแรงค่ะทุกคน แดดแรงมากๆ นี่นะคะ เดี๋ยวดูว่าพระอาทิตย์นะคะ จะทรงกลดหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่า ตอนนี้แววน้อยอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เมืองแน่ตายีปันยังนี่ เดี๋ยวแววน้อยจะข้ามฝั่งนะคะ พาทุกคนดูนะคะ บ้านของแววน้อย แววน้อยนั่งขายของนะคะ ทั้งวันนะคะ ปิดดึกทุกวันเลยค่ะ มืด ขายยันมืดเลยอะค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ น้อยค้าขายอยู่ในเมืองนะคะ แล้วแววน้อยก็ต้องนอนดึกพร้อมกันกับลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาออกกินกันดึกนะคะ มันไม่เหมือนแบบว่าที่บ้านนอกที่ลพบุรีของแววน้อยนะคะ ทุกคน ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำอาหารกันนะคะ วันนี้คลิปรวมแววน้อย Channel จะมาทำเมนูไก่รวนปลาร้านะคะ แววน้อยจะมาตำพริกสด หอมกระเทียมค่ะ ก่อนอื่นก็ตำพริกสดก่อนนะคะ วันนี้แววน้อยจะใช้ไก่บ้านนะคะ ทุกคน ตำพริกพอหยาบแล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่กระเทียมกลีบเล็ก แล้วก็หอมซอยนะคะ หอมแดงที่เราหั่นซอยเราจะได้ตำง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่ตะไคร้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องหั่นซอยก่อนค่ะ หลังจากหั่นตะไคร้ซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงไปแล้วก็นำไปตำค่ะ ตำให้พอหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมไปรวนไก่กันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ช่วงที่รอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใช้ ทัพพีนะคะ ตวัดน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใช้พริก ที่แววโขลกกับเครื่องนะคะ ลงไปผัด ให้หอมๆนะคะ ก่อนที่จะนำไก่ไปรวนค่ะ รวนให้เหลืองและหอมเลยนะคะ เมนูวันนี้สุดแซ่บแน่นอนค่ะทุกคน ให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องแกงของแววน้อยก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ แววน้อยก็จะใส่ไก่บ้านลงไปค่ะ ไก่บ้านที่หั่นชิ้นแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้าเครื่องค่ะ ค่อยๆรวนไปนะคะ ใส่ข่าหั่นซอย ใส่ตะไคร้ทุบค่ะ ใส่ใบมะกรูด คนให้ทั่ว ตอนนี้หอมเครื่องแกงมากเลยนะคะ ขนาดแววน้อยยังไม่ได้ปรุงนะคะ มันไก่ที่แววน้อยได้รวนนะคะ ก็เนี่ยเขาเริ่มออกมาเห็นไหมคะ เหลืองๆรวมกับ มันที่เรา ผัดเครื่องแกงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แววน้อยก็จะใส่น้ำล้างครกค่ะ คนให้ทั่วค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ ผงอร่อย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยผงปรุงรสไก่ค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ไก่บ้านรวนปลาร้าค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะทุกคน ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ เป็นเกลือไอโอดีนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แววน้อยจะ ทำสูตรของวันนี้นะคะ ก็จะมี น้ำขลุกขลิกไว้คลุกข้าวด้วยนะคะ ถ้าใครชอบกินน้ำเยอะก็ ใส่น้ำเยอะได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาพักทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ ที่แววน้อยต้องรวนไก่บ้านนานๆ เพราะว่าไก่บ้านเหนียวนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเดือดเห็นไหมคะ ครึ่งชั่วโมงถึง 40 นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ แววน้อยก็รวนไก่นะคะ 40 นาทีแล้วค่ะ แววน้อยก็จะให้เหลือน้ำนะคะ ไม่ขลุกขลิกแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ขลุกขลิกแล้วนะคะ ก็เหลือน้ำเอาไว้คลุกข้าวนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะปิดแก๊สนะคะ แววน้อยก็ขออนุญาตชิมค่ะ ชิมพร้อมกันกับแววน้อยเลยนะคะ เป่าก่อนนะคะ อร่อย แววน้อยปรุงได้รสพอดีเลยอ่ะทุกคน พอแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟไก่บ้านรวนปลาร้า แซ่บอร่อยค่ะ หอมเครื่องมาก ใครอยากกินทำตามสูตรนี้เลยนะคะ ทำตามแววน้อยเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้แววน้อยขอฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคลิปรวมแววน้อย Channel ด้วยนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ กับเมนูอร่อยๆนะคะสำหรับมื้อนี้ คนที่อยู่ทางไกลแววน้อยขอกำลังใจให้กับแววน้อยด้วยนะคะ และดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ